หนิง ปณิตารู้นานแล้วใครเป็นมือที่สาม เผยศาลรับฟ้องแล้ว ลั่นถ้าไม่มาหย่าก็อยู่ไปแบบนี้ มดดำทนไม่ไหวสวนแทน หลังมีข่าวว่าหนิง ปณิตามีปัญหาในครอบครัวกับสามี จนถึงขั้นจะหย่าร้าง เพราะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนั้น ล่าสุดหนิงก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉ ถึงความคืบหน้าที่มีข่าวว่ากำลังจะฟ้องหย่ารวมไปถึงฟ้องเอาผิดมือที่สาม โดยเปิดรายการมาก็โดนมดดำคชาภาถามเลยว่า อกหักหรอ ชีวิตผัวทิ้งเป็นยังไง ด้านหนิงตอบว่า ก็ทำงาน ช่วงมีข่าวเดือนสองเดือนที่แล้ว พูดตรงๆก็ทำไม่ไหว มีเบี้ยวงาน ประชุมก็ผิดพลาด ตอนนี้กลับมาปกติ ต้องทำงานหาเงิน อะไรจะเกิดก็ปล่อยไป หนิงเผยว่าตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกัน สถานะตอนนี้ทำหน้าที่ให้ดีเป็นพ่อแม่ ปัญหายังทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่เฉยๆไป มดดำยังถามอีกว่าใบหย่าก็ยังไม่เซ็น เคลียร์ยังไม่จบ ซึ่งหนิงก็เผยว่าอยู่ไปนิ่งๆ เราก็เครียดจิตตก แต่เครียดนานไม่ได้ เราต้องทำงาน ตอนนี้เศร้าพอแล้ว ถามว่าทำงานไม่ได้กี่เดือน หนิงยอมรับ เอาจริงๆ ตั้งแต่ต้นปีไม่อยากออกมาเจอคน ละครก็ยังไม่เปิด พิธีกรก็ไม่ได้ทำ เมื่อถามว่าบรรยากาศในบ้านมีเดินสวนกันไหม หนิงก็เผยว่าไม่เจอ ต่างคนต่างอยู่ไป เรื่องอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ ส่วนเรื่องฟ้องมือที่สาม ศาลรับฟ้องแล้ว ใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง แล้วมีข่าวคนดีเอ็มมาหาเยอะมาก เวลาเกิดปัญหาแบบนี้อย่าสู้ด้วยอารมณ์ สู้ด้วยสติ ให้ผู้หญิงรู้ ใช้กฎหมายได้ กฎหมายช่วยคุณได้ คนทำผิดต้องรับสิ่งที่ตัวเองทำผิดไป ถามเรื่องคนไปสืบหามือที่สาม หนิงบอกว่าเพียบเลย แต่ที่เจอตัวคือน้องนิรินเป็นคนเจอ แล้วมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เราไม่ได้สนใจ เราปล่อยมานานแล้ว แต่ไม่มีอะไรให้ต้องมานั่งพูด มดดำถึงกับทนไม่ไหวสวนแทนไป เพราะปกติเราไปทำเขาหย่า แต่คนนี้เขามาขอเราหย่า ซึ่งหนิงก็บอกว่าเราอยู่หน้าจอ เพราะคนต้องมาตั้งป้อมด่าเรา และเวลาพูดอะไรต้องใช้สติ ต้องคิดช้าๆ เราพยายามจะให้เกียรติเขาที่สุด มดดำกับดีเจดาด้ายังทัก หลังเจ้าตัวเสียงสั่นแล้วบอกว่า จะร้องไห้หรอ นี่แขกรับเชิญมาร้องไห้ในรายการตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ด้านหนิงก็บอกอีกว่า รุ่นนี้ไม่มีร้อง มดดำยังบอกอีกว่า ปกติจะต้องไปตามเขา เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตาม มีแต่จะบอกว่าเมื่อไหร่จะไป ซึ่งหนิงก็บอกว่าพูดตรงนะ จากนี้ต้องไปทำเรื่องคดีที่ศาล คนติดตามเหมือนละครเรื่องหนึ่ง หนิงยอมรับทำอะไรไม่ได้ ปล่อยไป ข้อดีถูกจับตามอง เตือนสติเราให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง จากนี้ก็ปล่อยไปแต่ละวัน เราไม่ล้ำเส้นเขา ให้เกียรติเขา ถามว่าทนรออะไรอยู่ทุกวันนี้ไม่เซ็นหย่าให้จบ หนิงตอบ เขาไม่มาเซ็นก็อยู่ไปอย่างนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าลูก ที่อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา ส่วนกับครอบครัวเขา เราคุยตลอด กับน้องสาวจิน คอยถามพี่โอเคไหมไหวไหม น้องสาวจินน่ารักมาก